สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ มื้อนี้วันอาทิตย์วันที่ 19 เนาะ อาทิตย์ตรงวันที่กับ 19 นะครับ เดือนตุลาคมนะครับ 2500 นะครับ 68 ครับพี่น้องครับ อุ้ย นี่ครับ เกษตรกรเฮานะครับ หนักหนาสาหัสปานใดนะครับ ก็ต้องสู้นะครับ เพราะว่าเฮาเลือกบ่ได้เนาะ เฮาเลือกเกิดเป็นชาวนานะครับ ผมสิบอกคำนี้อยู่บ่เซานะครับ การทำนาไม่ใช่อาชีพนะครับ แต่มันคือวิถีชีวิตและวัฒนธรรมพี่น้องครับ พุ้นครับ น้ำครับ สูบอยู่ 3 คืนนะครับนี่ 3 มื้อนะครับ ยังบกได้นะครับ สูบแล้วก็พักยามกลางเว็นแน่นะครับ พักนะครับ ตะกี้น้ำท่วมตอเลยเด้อครับพี่น้อง พุ้นเบิ่งกัน เห็นกันบ่พุ้น ผมสิซูมให้เบิ่ง อันแปลงข้าวที่ทันได้เกี่ยว เห็นบ่ครับ นั่น ดำๆ นั่นครับ ดำๆ นั่นคือกั้นน้ำท่วมครับ ดีอยู่มันบ่ท่วมฮวงข้าว แต่ว่าน้ำลงหลายแล้วครับ นั่น อันนั้นคือกั้นมันเนาะ กั้นน้ำที่มันลงนะครับ บัดนี้มื้ออื่นสิให้รถมาเกี่ยวให้นะครับ คันน้ำมันหลายมันก็เกี่ยวบ่ได้ มันท่วมแท็ก ก็ตีเข้าใส่น้ำนะครับ เรื่องแท็กอะมันสูงอยู่แล้วล่ะ รถเกี่ยวนะพี่น้อง มันไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าผลผลิตเฮานี่มันก็สิเสียหายนะครับ ก็มาเฮ็ดเอาครับ มันยาก สิยากสิง่ายปานใดก็ต้องเฮ็ดเอา ต้องสู้ครับพี่น้องครับ ก็สูบตอนลอยไต่ลอยจังซี่แหละครับ ครับ ปั๊มเนาะ ปั๊มนี่ก็ทั้งรถไถกับ อุ้ย สุดยอด สู้ชีวิตกันนะครับ สูบ 24 ชั่วโมง นี่นะครับ ขนาดสายยางนะครับ สายยาง 5 นิ้ว ปั๊ม 4 นิ้วนะครับ นี่ครับ ก็มีรถแล่นรถผ่านนะครับ ก็เลยต้องใส่สายที่มันใหญ่กว่านะครับ เพื่อให้รถแล่นได้เนาะ เพื่อรถแล่นผ่านได้มันบ่แตกเนาะ มันบ่แตก มีระยะให้ตัวนะครับ นี่แหละครับ กับ ET 95 นี่แหละครับพี่น้อง สูบอยู่จังซี่แหละ หลั่นไต้ หลั่นไต้ หลั่นไต้อยู่จังซี่แหละพี่น้อง จังซี่แหละ ก็สูบจังซี่ เบิ่ง จากน้ำมันสูงเติบก็บกลงหลายแล้วพี่น้อง ผมก็สิสูบมื้อแลงนี่อีกคืนหนึ่งนะครับ มื้อแลงอีกคืน แต่ว่าส่ำนี้รถเกี่ยวลงได้บ่ ลงได้ครับ แต่ว่าน้ำภายนอกมันยังสูงกว่าอยู่ครับ เพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องสูบให้มันบกได้มากที่สุดนะครับ เมื่อมันบกได้ต่ำแล้ว บัดนี้เดี๋ยวน้ำมันก็สิซึมขึ้นมาเองครับ มันต่ำไปดีกว่ามันสูงครับ นี่แหละ กลับมาเบิ่งพี้ที่พี่น้อง ตะกี้นี่ อยู่ระดับพี้ ระดับพี้พี่น้อง บัดนี้น้ำไหลขึ้นแล้ว น้ำไหลมาทางนี้แล้วนะครับ ทันได้ขาด ให้มันต่ำกว่าทางนะครับ อันนี้เป็นทาง ให้มันต่ำกว่าทาง นี่แหละ ท่วมคักเด้พี่น้อง พุ้น เบิ่งกัน แต่ว่าก็บกลงหลายแล้ว ก็สิสูบมื้อแลงนี่อีกคืนหนึ่งครับพี่น้อง อันรวมค่าน้ำมันนะครับ ที่มื้อนี้ก็ มื้อเช้า 1,500 1,900 หมดค่าน้ำมันไปแล้ว 1,900 ครับ รถไถสองคันครับ คันหนึ่งสูบอยู่พู้น อยู่พู้น พี่น้องพู้น อ่ะ อันนี้ก็เฮ็ดเอาพี่น้อง น้ำกำลังไหลคืน อันนี้ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิมากั้นไว้จักหน่อยอยู่แถวๆ บกจก เดี๋ยวคราวแลงสิมาถางไว้ แล้วก็สูบทางนั้นให้มันลงทางพุ้นให้ได้หลายมากที่สุดล่ะ เอา สู้กันไปครับ เป็นกำลังแรงใจแรงกัน น้ำระดับน้ำอยู่ในกุดสิสูงกว่าเด้อพี่น้อง น้ำอยู่ในกุดสิสูงกว่าอยู่ เบิ่งแล้วว่าน้ำกุดก็ไหล ก็ไหลเข้าแล้ว แสดงว่าระดับน้ำอยู่ในกุดนี่สูงกว่าเนาะ สูงกว่า เดี๋ยวสิหาแนวมายัดปิดฝาท่อไว้ เพราะว่าเห็นน้ำมันไหลขึ้นแล้ว เพราะว่าน้ำในกุดเริ่มสูงกว่า ไหลขึ้นแฮงปานใดบุเนี่ย โอเค บ่แฮงหลายปานใด เดี๋ยวสิเอาแนวมาอัดไว้ อ่ะ พี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ